อ้าวเราจะกลับบ้านนะพ่อนี่ถนนอะไรพ่อ
สุขุมวิท
สุขุมวิท
อ่า
สุขุมวิทนะ
สุขุมวิท
ทีนี้ถึงถึงซอย
ยี่สิบเอ็ดแล้วก็กำลังจะไปสุขุมวิทยี่สิบสาม
ซอยสุขุมวิทยี่สิบสามนี่ไงโรงแรมจัสมินซิตี้
อ่า We just came from Terminal twenty-one, going back home on Sukhumvit Road now. Now we are on Sukhumvit Road and we are going straight. Then we will will be going through, going through uh, Soi Sukhumvit seven seven
อืม
on North Road.
อ้าวกำลังจะถึงซอยสุขุมวิทยี่สิบเจ็ดละ
Uh-huh. Right. To
Happy Family นะนะ Happy
Happy family.
Family นะ
Yes.
โกโก้เป็นไงมั่ง
Mm.
อ๋อดีครับผม <laughs> สนุกมาก
เออ
Mm.
อ่าสนุกมาก
ได้เจอฝรั่งด้วย ได้เจอเพื่อนใหม่
อ่าได้
ได้
Mm.
เจอเพื่อนใหม่
กิน บาร์บีคิวพลาซ่าแล้วก็ไปกินไอติมโคสโตน แล้วก็
Mm.
ก่อนกลับก็ซื้อขนมจากเบเกอวิช
Coco, at the same time, speak English for the uh, uh, what is that, Minburi
อืม อืม
uh, school student.
Okay, so basically we went to uh, Terminal twenty-one in Asok, and uh, we we had fun uh, basically hanging out hanging out uh, in Barbecue Plaza, uh, having basically have, have having lunch, and uh, after that we went to uh, the ice cream store called Cold Stone. Uh, basically we uh, we first experienced this uh, ice cream from uh, Mumbai in India, and we we kind of liked it, and uh, that's why we uh, went to uh, test it out again uh, in Terminal twenty-one. And right before we went, right before we went, we went back home, we just uh, bought some uh, bakeries from uh, a shop called Bakewish.
ร้านเบเกอร์วิชอ่าซื้อขนมที่ร้านเบเกอร์วิชนะสุดท้าย
We bought some uh, cream cone, and uh,
มีอะไรมั่งอ่ะครีม โคน
I got so so actually I was I was going to buy I was going to buy only a few only a few stuff, but then uh, one of the staff told us that uh, if we buy uh, two hundred fifty at least, then we will get uh, uh, get more stuff.
อยู่กับพ่อนี่ ดีเนี่ยเดี๋ยว อยู่กับพ่อนี่ โอ้
Basically, they told us that uh, we will get a free uh, bubble tea,
อ๋อ
and then
ชา เขียวฟรีหนึ่งแก้ว
also we will get like a free free uh,
ฟรีถุง
cloth bag.
cloth bag
Yeah, and uh, uh, free membership.
ฟรี membership อ่า
Yeah, free membership.
อ่าฟรีสมาชิกการ์ด
Yeah, and uh, last one is that we will get free eclair.
อ๋อ
Eclair, free free eclair.
ฟร
So we get four stuff.
ี ฟรีอะไรนะ ดูอีกที
Free free eclair.
อ๋อ เอแคร์ เอแคร์โอ้
Mm, eclair
เอแคร์
pastry.
อื
So
ม
yeah.
โอเค thank you
That's all. Mm.
อืม วันนี้สนุกสนาน
อืม
กินตลอด นี่วิวสวยมากเลย ถนนสุขุมวิท รถไม่ค่อยติด รถไม่ค่อยติด เพราะ
อืม
พิษโควิด สิบเก้า รถไม่ค่อยติด เพราะพิษโควิด สิบเก้า โล่งดี ไหลไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อ่า ดีมาก
ในห้างในห้างก็คนก็น้อย
ใน ในห้าง คนก็
อืม
น้อย นั่งสบาย
ไม่อึดอัด
อ๋อ ไม่อึดอัดนะ
อืม
ถึงซอยสุขุมวิทสามสิบห้าแล้ว
อืม
พร้อมพงษ์ พร้อมพงษ์ อ๋อ สถานีพร้อมพงษ์นะ สถานี
บี ที เอส
บี ที เอส
สถานีบี
พร้อมพงษ์
ทีเอส
อยู่ห้าง เดี๋ยวมีห้าง เอ็มคอเทียด้วยพ่อ
อืมเอ็มโพเรียมด้วย
เอ็มคอเทียกับ
เอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียมอยู่ด้านขวามือนะ
อ่าแล้วก็อันนี้เอ็มโพเทีย
ห้างเอ็มคอเทียอยู่ซ้ายมือ
อ้าว yes
อ๋อ เรา เราเคยมาแล้วนะ
two yes
สอง สองห้างนี้นะ
already
อ๋อ เราเคยมาแล้วสวย
we came we came here
สวย สวย
I think once yes
สวยมาก อืม ห้างใหญ่มาก เดินไม่เคยทั่วเลย
อืม
มีโรงแรมอยู่ในห้างนี้ด้วยไหมพ่อ
ใช่มีมี
อ๋อ มันเลยใหญ่เนี่ย
มี อืม
เนี่ย เอ็มคอเทีย
yes yes
ไฟก็สวย อืม โอ้พ่อช้าๆ นี่ ซอยอะไร สุขุมวิทสามสิบเก้า มีคอนโดเยอะมากๆ
ว่า
เยอะมาก โรงแรมก็เยอะ นี่โรง
Metropolis
เมโทรโพลิสนี่โรงแรมนะพ่อ หรือว่าคอนโดนะ
คอนโดครับ
คอนโดด้วย
คอนโด อ๋อ เมโทรโพลิสนี่คอนโด มิราเคิลมอลล์นี่
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ห้าง
อืม
ห้าง ห้าง ห้างแต่ชั้นเดียวเนาะ
มันเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต
คล้ายซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
อืม
คล้าย
ตอนนี้จะทองหล่อแล้ว
ทองหล่อ
ทองหล่อถึงแล้วยังลูก
กำลัง
กำลังถึงทองหล่อสุขุมวิทสี่สิบสามทองหล่ออยู่ข้างหน้า
ยัง แค่
The address Sukhumvit forty-three,
อืม
อ่า
Palazzo Palazzo means
ร้านปาลาโซขายเฟอร์นิเจอร์พ่อ
อืม
เฟอร์นิเจอร์ที่อย่างดีอะปาลาโซเฟอร์นิเจอร์อย่างหรูแพงมาก
So next next time where do you plan to go?
อ๋อพ่อบอกสิครั้งต่อไปไปไหน <laughs> เราชอบเที่ยว
อืมก็อยู่แถวแถวนี้แหละ
แถวนี้แหละ ปกติแล้วโกโก้แม่ไม่ค่อย plan นะแม่นึกอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อ next
<laughs>
maybe we will we will see the Indian movie.
อ๋อ
Indian movie.
โอ้โอ้โอ้
We don't know.
แต่แต่ ไม่รู้
We have to follow up.
ชื่อเรื่อง
We have to follow up.
ชื่อ ชื่อเรื่องชื่อเรื่องให้โกโก้
Have to check check first.
Uh,
ไปเช็คก่อน นะ
check it out.
อ่า
เช็ค check it out นะ
Mm,
check it out ว่าเรื่องอะไร
mm.
ว่าเรื่องอะไร แม่ชอบ
Check if if it's interesting.
แม่ชอบดู หนังอินเดียตอนนี้สุขุมวิทซอยอะไรเอ่ย
Ah, yes, yes. Today, today it is not very interesting.
อืมอยู่มุมไบจะได้ยินเสียงแตรปี๊ดปี๊ดปี๊ดเนี่ยสนุกสนานดีเดี๋ยวนี้เงียบเงียบกรุงเทพเงียบไม่บีบแตรเลยนี่ร้านอะไร
อันอื่นดังนี้
ร้านอะไรเอ่ย
ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่บุคคลนั้นละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนแล้ว ถึงซึ่งความไม่มีแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา
ถ้ามาสุขุมวิทนี่เหมือนไปต่างประเทศแหละ
Mm.
ภิกขุเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่ง
นี่พ่อร้านอะไรไม่รู้เนี่ย
อันนี้มันชื่อ
อวิชชานั้น
เหรอ
Rain Hill.
เรนฮิล
เห็นแต่
เรนฮิลอยู่ที่ทองหล่อ
ชาวต่างชาตินั่งอยู่
ที่ดำเนินไปผิดทาง
ชื่อเวนเวนฮิลเหรอลูก
อันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้ว
ไม่ใช่เวนเรน
โอเรน
ว่า
เรนฮิล
นามรูปเป็นอย่างไร
เรนฮิล
และนามรูปนี้เป็นของใคร
แล้วเขาขายอะไรลูก เรนฮิล
อ่าขายอาหาร
ดังนี้
อ๋ออาหาร
หรือว่านามรูปเป็นอย่าง
สุ
เป็นร้าน
อื่น
สุขุมวิท
อาหาร
และนามรูปนี้เป็น
สี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย
ร้านอาหารหรูๆ
ของผู้อื่นดังนี้
อ๋อ
สเต็กอะไรเงี้ยอาหารญี่ปุ่น
หรือว่าชีวะก็อันนั้น
อ๋อสเต็ก
Oh.
สรีระก็อันนั้นดังนี้
ตรงพระโขนงมีเจ้าเดียวกันแต่ว่าใช้ชื่อว่าซัมเมอร์ฮิล
หรือว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อัน
ซัมเมอร์ฮิล
ใช่
อื่นดังนี
อ
แล้ว
ม
แล้ว
ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่บุคคลนั้นละได้แล้ว
เอกกำลังสร้างใหม่ก็คือฝั่งตรงข้ามซัมเมอร์ฮิลคือจะสร้างรู้สึกว่าจะเป็นสปริงฮิล
ตัดรากขาดแล้ว
อ๋อ
ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนแล้ว
สปริงอ๋อ
กำลังสร้างอยู่
ถึงซึ่งความไม่มีแล้ว
สปริงสปริง ร้านสปริง
เจ้าของเดียวกัน
มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อ
สปริงฮิล
อ๋อสร้างออก
ไปเป็นธรรมดา
สปริงอ่ะสปริง
อ๋อ
เป็นเหมือนชื่อฤดู
ภิกขุ
เหมือนฤดู
เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ
สปริง
อืม
แห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่งที่ดำเนินไปผิดทาง อันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้ว
สปริงเรียกว่าเหมัน
ไม่สปริง
ว่า
ฤดูใบไม้
วิญญาณเป็นอย่างไร
ใบไม้
ผลิ
และวิญญาณนี้เป็นของใคร
ผลิ
ถ้า Autumn สิพ่อ
ดังนี้ หรือว่าวิญญาณเป็นอย่างอื่น
Autumn
และวิญญาณนี้เป็น
อืม
Autumn
ของผู้อื่นดังนี้
ฤดูใบไม้ร่วง
อืม
หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้
ถ้า ฤดูหนาวก็ Winter
อ่า
หรือว่าชีวะก็อัน
ใช่ครับ
ฤดูร้อนน่ะ
อื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้
ฤดูร้อน พ่อ
summer
ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่บุคคลนั้นละได้แล้ว
Summer เนี่ย หมดแล้ว
ตัดรากขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนแล้ว ถึงซึ่งความไม่มีแล้ว มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ภิกขุ
อืม
เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเอง ทิฏฐิทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่งที่ดำเนินไปผิดทาง อันบุคคลเสพผิดแล้วดิ้นรนไปผิดแล้วว่า สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร และสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของใครดังนี้ หรือว่าสังขารทั้งหลายเป็นอย่างอื่น และสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของผู้อื่นดังนี้
ออกไปตึกแถวขวามือนี่ซ้ายมือนี่คงจะไม่เหลือเนาะเป็น
หรือว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้
กลายเป็นคอนโดไปหมดเลย
หรือว่าชีวะก็อันอื่น สรีระก็อันอื่นดังนี้
คนซื้อมาทำคอนโดหมด
ทิฏฐิทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่บุคคลนั้นละได้แล้ว ตัดรากขาดแล้ว
โอ
ทำให้เป็นเหมือน้ตาลยอดด้วนแล้ว
อืม พ่อดูดิ
ถึงซึ่งความไม่มีแล้ว
คอนโดสูงๆทั้งนั้นเลย
มีอันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดา ดังนี้
สุขุมวิทสี่สิบเก้าแล้ว
พระอรหันต์ไปเกิดหรือไม่ไปเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกขุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้วจะไปเกิดในที่ใดพระเจ้าข้า วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าจะไปเกิดนั้นไม่ควรเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ก็ก็ชาเขาอร่อยไหมร้านเบคอวิชเนี่ย
ถ้าเช่นนั้นจะไม่ไปเกิดหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูด
ชาอร่อยไหมลูก
อ๋อโอเคครับ
ว่าจะไม่ไปเกิดนั้นก็ไม่ควร
อ๋อโอเคละ ไม่หวานมากใช่ไหม
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น บางทีเกิด บางทีไม่เกิดกระนั้นหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่า บางทีเกิด บางทีไม่เกิด นั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น ภิกขุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้ว จะว่าไปเกิดก็ไม่ใช่ ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่กระนั้นหรือ
ซ้ายมือเพชรบุรี ตรงไปพระโขนง
วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่า จะไปเกิดก็ไม่ใช่ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่
นี่ถึงสุขุมวิทห้าสิบเอ็ดละ
แม้กระนั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่พระองค์ตรัสตอบนี้ ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องเสียแล้ว ทำให้ข้าพเจ้าวนเวียนเสียแล้ว แม้ความเลื่อมใสที่ข้าพเจ้ามีแล้วต่อพระองค์ในการตรัสไว้ตอนต้นๆ
อื ม
บัดนี้ก็ได้ลางเลือนไปเสียแล้ว วัชชะ ที่ท่านไม่รู้เรื่องนั้นก็สมควรแล้ว ที่ท่านเกิดรู้สึกวนเวียนนั้นก็สมควรแล้ว เพราะธรรมนี้เป็นของลุ่มลึก ยากที่จะเห็น
นี่ ตรงไป
ยากที่จะรู้ตาม
พระโขนงเอกมัยนี่
ธรรมนี้เป็นของสงบระงับประณีต
ป้ายมาแล้ว
ไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งถึงได้ด้วยการตรึก ธรรมนี้เป็นของละเอียด
ทองหล่อ
บัณฑิตจึงจะรู้ได้
ทองหล่อเลี้ยวซ้ายเอ้ยไม่ใช่ทองหล่อตรงไป
เรื่องปริยายนี้ ตัวท่านมีความเห็นมาก่อนหน้านี้เป็นอย่างอื่น
ทองหล่อตรงไป
มีความพอใจที่จะฟังให้เป็นอย่างอื่น มีความชอบใจจะให้พยากรณ์เป็น
สถานีทองหล่อ
อันนี้สถานี
อย่างอื่น
บีทีเอ
ทองหล่อ
เคย
ส
อ๋อบีทีเอสทองหล่อเหรอเนี่ย
ปฏิบัติทำความเพียรคือ
Next station
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินแม่ไม่ได้ยิน
ทองหล่อ
World Ball อะไร อ๋อ สุขุมวิทห้าสิบสามพ่อ
คาราโอเกะ
นี่สุขุมวิทห้าสิบสาม
Yes.
โอ้ คิดดูนะ ตึกแถวเขากว้านหมดเลยเหลืออยู่ ห้องแถวเดียว โอ้ สุดยอดเลย และที่เหลือคงจะไม่เหลือ
อืม
โอ้ อืม เอารถติดเหมือนกันนะพ่อ ไป
อืม
ไหลไปช้าๆเนี่ย
อืม
ช้าๆเนี่ย
ติดระยะระยะ
อืม
Traffic jam.
อืม
Sometime, some places.
ระยะระยะรถติด
อืม
คนคน
ระยะระยะ
คนเลยใช้บริการ เน็ตแกร็บเนี่ย
Place to place.
แกร็บอะ
อืม
ใช้บริการดี
Place to place.
ฟู้ดแพนด้ากับแกร็บ คนชอบสั่งแบบอาหารไปกินที่บ้านนะพ่อเนี่ย ช่วงเนี้ย
อืม
มืดมืดเหมือน เหมือนฝนจะตกไหม
No.
ทำไมมืดจัง สุขุมวิทห้าสิบสาม
Because we are under the
สุขุมวิทห้าสิบห้า
under the station, under the station
อ๋อ อยู่ใต้ใต้
of Thonglor,
อยู่ใต้
Thonglor under the
บี ที เอส
B T S station.
เลยมืด อืม
Yes.
อ่า ถึงแยกทองหล่อแล้วนะ แยก
That's why it is dark. That's why it is dark, because we are under the
สุขุมวิทห้าสิบเจ็ด
Thonglor station.
อันนี้ แมริออทแบงคอกสุขุมวิทอ้าวโรงแรม
Oh, Marriott, I see.
อ๋อ ที่ ใช่ เจ ดับเบิลยูไหม
Same, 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 same,
เจ ดับเบิลยู Marriott
ไม่ใช่
same group,
Bangkok สุขุมวิท
ไม่ใช่ same แต่ว่า ไม่ใช่แบบนี้ก็คือ
same group.
เจดับเบิลยู
อ๋อ
ก็ของก็ของ Marriott แต่ว่ามันก็คือชื่อนั้นเหมือนกัน
ของเครือเดียวกัน
อืมอาจจะของ
เครือเดียวกันฮะ
นะ
อืม
อ๋อ ว่าแล้ว
แต่ไม่ไม่ใช่ว่า Marriott คือ เจ ดับเบิลยู ไม่ใช่คนละอันแต่แต่เป็นเครือเดียวกัน
อ๋อคนละอัน เครือเดียวกัน
ใช่
อืม
อืม ดูตึก
เจ ดับเบิลยูก็ก็คือ
Marriott,
เจ ดับเบิลยู
เหรอ
Marriott.
ตึก โอ้ย โรงแรมสูงมาก
อืมสูงมาก yes. Marriott.
โอ้โห สูงจ ริง
Here they use only Marriott. Same Marriott.
ๆ อืม
Marriott, Marriott is a family name. Family name.
Family Name ก็เครือเดียวกัน
นามสกุล
นี่ ทางเข้าอยู่นี่
อืม Marriott. Marriott.
คอนโดสิสูงมาก สูงมาก ชาวต่างชาติเลยชอบ ชอบสุขุมวิทเนาะพ่อ เขาชอบมาพักตรงนี้เนาะ เขาสะดวกมั้ง
อืม
โรงแรมก็เยอะ
อืม
คอนโดก็เยอะ
Everything.
ร้านอาหารก็เยอะ ห้างก็เยอะ
Everything.
อันนี้อะไร โรงแรมเหรอ
High Heritage Not not โรงแรม not hotel.
เหรอ Heritage ทองหล่อ
Uh,
ไฮดี
I think
ไฮดี
I think it is not hotel,
ไฮดีทอ Heritage
but
ทองหล่อ
it is a condominium.
อ๋อ
High rise, high rise con- condominium.
อืม
Mm.
High rise คือสามสิบชั้น
เหรอ
Mm, high rise.
ไฮไลท์ คือ
You should understand. Yeah,
ไฮไลท์
Coco, make make your
กี่กี่ชั้น กี่กี่
สามสามสิบชั้น
mom mom understand.
สามสิบชั้น
High rise.
ไฮไลท์แปลว่าสามสิบชั้น
ไม่ใช่ไม่แปลว่าสูง
อ๋อ สูง <laughs> ไฮไลท์แปลว่าสูง
Yes.
low rise ก็แปดชั้นแค่แปด
เหรอ
Yeah.
อ๋อ
ชั้น
Uh,
low rise แปดชั้น high rise แปลว่าสูงสามสิบชั้นขึ้นไป
uh, low rise, high rise,
อ๋อ
High rise มักจะสร้างติดถนนนะ
high rise.
สร้างติดถนน ด้วย
low rise จะมักจะสร้างในซอย
อ๋อ
Mm.
ของ
Four
เหรอ
Point six million.
แต่เขาเขียนว่าไฮดีแม่เห็น
Uh,
ไม่ใช่อันนั้นชื่อ
เออ อ๋อชื่ออ๋อ
name, name.
ชื่อไฮดี อ๋อ
Is a Heidi height,
ไฮ
uh, height,
ไฮ
ไอ้ตัวหนังอ่ะ
height,
ไฮอ๋อ
height.
หนัง
มันแปลว่าหนังวัว
อ๋อ หนังวัวเหรอ
Mm, mm,
พระโขนงตรงไปบางนาตรงไปเพชรบุรีเลี้ยวซ้าย เราจะไปตรงไหนพ่อ
mm, go straight.
อืม go straight ตรงไป
Bangna, Bang, uh, Phra Khanong, Phra Khanong.
ตรงไปพระโขนง go straight นะ
Mm-hmm. Go straight. We will take
อ้าว โรงหนังที่เรามาดูนี่ใช่ไหมพ่อ
Major Cinema.
ตรงนี้ใช่ไหม
Yes, yes,
ยาอ๋อใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
yes, yes, absolutely true.
นี่ นี่คือสุขุมวิทซอยหกสิบเอ็ด
sixty-one. Yes, and you will come here
sixty-one สถาน ทูตไนจีเรียอยู่ในซอยนี้ด้วย
next week. Uh, yes, yes,
Embassy of Nigeria
yes. sixty-one.
Embassy of Nigeria สถานทูตไนจีเรีย เข้าไปในซอย
Mm.
ซอยหกสิบเอ็ด
And we used to come here to see Indian cinema.
อื ม เราชอบมาดูหนังอินเดียที่ Major Cineplex
Major, yes.
Major Cineplex สูงหนุนสูงมาก แต่วันนี้ไม่ได้ดูนะคะ
Mm.
มาทำอะไรมากินอาหารกับลูกอย่างเดียว กินอาหารกินไอศครีม แล้วก็เดินดูร้านต่างๆ สนุกดี วันหยุดวันหยุด
กิจกรรม
กิจกรรม Happy Family
Mm.
กิจกรรม Happy
Every week,
Family every week
basically on Saturday and Sunday,
ทุกสัปดาห์ ทุกสัปดาห์
ev- every Saturday and Sunday, every weekend,
อ๋อ ทุกสัปดาห์
every weekend, we go out, we go out.
นี่ถือว่ารถติดนะ พ่อ โอ้โอ้ย
Mm, mm, yes.
นิ่ง ๆ เนี่ย นิ่ง ๆ นิ่ง ๆ
Too cold.
หนาวเหรอพ่อ too cold
Yes.
หนาว
Yes, our car is very cool.
มัน
Very cool.
อ๋อ
I reduced,
อ่ะ
I reduced the
เดี๋ยวปรับให้ ปรับให้ จะได้ไม่เย็น
air condition.
ปรับแอร์ให้
Yes.
Very strong air condition.
นี่ อีกผ่านโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
Ekamai. Major Cineplex.
ซอยสุขุมวิท
Major
หกสิบเอ็ด
sixty-one. Now we are crossing.
เราจะ อ่ะเราจะกลับบ้านเรา
Now we are crossing
ตอนนี้ถึงสุขุมวิทซอยหกสิบสามแล้วพ่อ
Ekamai. Mm-hmm. Yes.
เราไม่เลี้ยวใช่ไหมเลี้ยว ไหม
We are crossing. No, no.
อ๋อยังไม่เลี้ยวเหรอ
We are going straight.
อ๋อ
We are going straight.
สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพเอกมัยอยู่ด้านขวามือ
Mm. Mm.
อยู่ด้านขวามือ อืมอยู่ด้านขวาเสียงอะไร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 
นกแก้ว
เหรอ
นกแก้ว
อ๋อนกแก้ว
Yes.
อ๋อนกแก้วร้อง
Parrot, parrot.
อ๋อแพรอทร้องนกแก้วร้อง
Cat, parrot. Birds can speak.
อืมอัน นี้นี่สถานีเอกมัยนะพ่อ
Can speak. สถานีเอกมัย yes.
อื ม
B T S
อื
station.
ม บี ทีเอส
B T S station.
Station บี ทีเอส Station
And this is the Watana district and Klong Toei district.
เขต
Yes,
พื้นที่เขตคลองคลองเตย
two, yeah, two places.
ถ้าเลี้ยวซ้ายนะพื้นที่เขตวัฒนา
Mm-hmm. And on right, Klong Toei. So Klong Toei district border.
อื ม
This is the border. Uh, two district.
อ่านั่นเสียงสุนัขนี่นะหมาน้อยร้องโอ้ยรถติด
Coco.
นี่เอกมัยนี่แยกเอกมัยใต้
Uh-huh. Intersection.
อ่าเอกมัยใต้
Intertech intersection.
อ่า
In my Jack junction.
เห็นแล้ว junction junction
Junction. Junction.
junction แปลว่าแยก
Mm.
สี่แยก
Mm.
นี่วัดธาตุทองอยู่ตรงนี้
Mm.
วัดธาตุทอง
Famous temple.
อ๋อ famous
One famous temple,
วัดวัด
Wat That Thong.
วัดธาตุทองวัดดัง
Wat Thang Thong
วัดดังมาก
Temple. Oh.
รถเมล์รถเมล์บัง